True4U เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน จากครั้งที่แล้วคุณวางกู้รูด้านเกมลูกหนังสามารถพิชิตผ่านไปได้แล้วถึง 4 เกม พร้อมกับของรางวัลสะสมสมาร์ทโฟน ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน และทีวี LED 32 นิ้ว พร้อมกับสิทธิในการที่ไม่ต้องเข้าห้องสมบัติที่ใช้ไปแล้ว 1 ครั้ง เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่าคุณวาวจะผ่านไปถึงเกมแจ็คพอต 100,000 บาทหรือไม่ครับ
เข้าสู่เกมที่ 5 นะครับ เรามาดูกันว่าเกมอะไรนะครับ จะต้องใช้สมองสติปัญญาหรือสมาธิ แล้วเกมออกมาได้แก่เกม ปาเป้าบิงโกครับ
ง่ายง่าย
เกมปาเป้าบิงโก เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องปาเป้าลูกโป่งให้แตกตามแนวบิงโกให้ได้1แถว ถ้าทำสำเร็จภายใน 60 วินาทีก็ถือว่าผ่านครับ
ว่าคุณเข้าใจกติกาของบิงโกถูกไหมครับ
ครับผมเหมือนกัน
ให้เรียงกันเป็นแนวตั้งแนวนอนแนวทะแยง
ครับผม
ครับ
เอาละครับขอให้คุณโชคดีคุณวาว จุดสตาร์ทครับ
ลุย
เกมที่5แล้วครึ่งทางก่อนที่แจ็คพอตจะแตกอย่าลืมว่าผู้เข้าแข่งขันของเราคนล่าสุดนี้เพิ่งจะแตกมาเรียบร้อย 100,000 บาท
คุณสมจิต
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
รอบนี้คุณวาวจะแตกด้วยหรือเปล่า ช่วยส่งกำลังใจมาให้เขาด้วยครับกับ The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสนครับ
3, 2, 1, go!
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหแม่นมาก
แม่นแม่น
แม่นมากโอ้โห แม่นจริงๆแม่นจริงๆ
เฮ้ย เฮ้ย โอเค
โอ้โหแม่นมากแม่นมาก เขามีทักษะเรื่องพวกนี้นะ ผมลองปาเล่นดูบ้าง ปาไม่โดนเลยอ่ะ เหลือเวลา30 วินาที
โอ้
มาแล้ว
แหมต้องยอมรับเลยครับว่าคุณวาวเนี่ยแกมแม่นจริงๆปาเป้าแตกแถวบนทั้งหมดเลย โดยใช้เวลาไปแค่ 17 วินาทีเท่านั้น หลังจากนั้นก็วิ่งเข้าไปลากถุงปริศนาออกมาลุ้นกันอีกรอบนะครับ
คุณได้เลือกเอาถุงเงินออกมานะครับ
เอาละครับ
ทำไมคุณผมเห็นคุณจับถุงเงิน3ถุงคุณปล่อยทิ้งหมดเลยนี่ถุงที่3ทำไมถึงเลือกถุงนี้ออกมา
เขามีความมั่นใจแน่ๆ
คือมันเบามา2ถุงไม่เอา
อ๋อชอบของหนัก
แล้วถ้ามันหนักเนี่ยออกมาเป็นหินอย่างเงี้ยเป็นกระสอบที่แบบใส่อะไรหนักอย่างเงี้ยผมทำไงพี่ เฮ้ยแต่จริงนะตอนนี้เหนื่อยสุดเลย
เหนื่อยไหม
ไอตอนยกกระสอบนี่แหละ
ครับผม
อ๋ออย่าให้เขาพักอย่าให้เขา
ไม่ได้เล่นเกม
โอ้
พัก
เหนื่อยแบกกระสอบนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยคุณวาวครับ
อะไรอยู่ในนั้น
สิ่งที่คุณได้ก็คือ เงินสด 10,000 บาท
รับไปเรียบร้อยนะครับและของรางวัลเก่าทีวี LED 32 นิ้วนะครับรวมไปถึงชุดเครื่องนอนพรีเมียร์จากซาตินและสมาร์ทโฟน
คุณจะไปต่อ
หรือคุณจะพอแค่นี้ครับ ลุยต่อลุยต่อ
คือสภาพตอนนี้มันหนักแล้วพี่ขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ
จริงเหรอ
โหมัน
อ้าว
กลัวแล้วพี่สภาพมันล้าแล้วไง
พูดเป็นเล่นนะ
อะไรวะ
จริงจริงจริง
อ้าวโอเค
ทำไมอ่ะทำไม
ท้ายคือ พอแค่นี้ครับ
ต้องให้คุณวาวนะครับไหนลองเชิญชวนหน่อยผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านดีกว่านะ
โอ้ผมบอกเลยครับแต่ละเกมไม่ยากเลยใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
ถ้าเกิดแบบคุณอยากจะมาเล่นขอให้มีสตินะมีสตินิดหน่อยแล้วก็ทุกอย่างผมว่ามันจะพอทำได้
ครับ
ได้อยู่นะ
แต่เพียงแต่ว่าคือถ้ามาขอรักษาความฟิตหน่อยเพราะมันผมเพิ่งผ่านมาครึ่งทางไง
อย่า
หมดแรงแล้วเหรอ
โอ้โหเอาจริงว่า
สตก
สติยังมีนะแต่ตอนนี้แรงมันหมดแล้วอะ
ครับ
ไม่ได้เหนื่อยตอนเล่นเกมนะ
เหนื่อยตอนถุงเงินนี่แหละ
ทำไม
เหนื่อยแบกนี่ออกมา
เอาโทรศัพท์ก็จบเรื่องเลยนะเมื่อกี้เล่นอีกสักเกมนึงนะ
น่าจะอยู่ต่ออยากให้อยู่ต่อนะ
ไม่หรอกที่ไม่ไหวเนี่ย ตาแดงๆเมื่อคืนหนักกันเลย
ขอบคุณมากนะครับคุณวาวนะครับใครที่เป็นคนรักบอลติดตามได้ทาง FM 99 วาวเลยนะฉายา
ทีเด็ด77 ดาวครับ
ทีเด็ด77 ดาว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถือว่าน่าเสียดายจริงๆครับที่คุณวาวมาขอพอแค่นี้เพราะอุตส่าห์ผ่านไปแล้วถึงครึ่งทางแต่ก็ถือว่ารับของรางวัลไปไม่น้อยเลยทั้งสมาร์ทโฟนชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินทีวี LED 32 นิ้วและเหรียญบาท 10,000 เหรียญเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามากันต่อกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปกันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปกันเลย
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปคุณโน้ตวัฒน์พิธีกรและนักแสดงสุดแนวมาวันนี้คุณโน้ตบอกทีมงานเขียนเช็ค100,000ไว้ได้เลยครับ
เอาละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องโน้ตธวัฒน์นั่นเองนะครับ
ครับผม
ก็ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเป็นน้องชายในวงการที่เรารักมากนะครับจนทุกวัน
ครับ
ครับ
นี้เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นนักธุรกิจใหญ่แล้ว
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับทำร้านอาหารเฉยๆครับ
ครับผม โอ้ครับ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้คุณก็ทำธุรกิจแล้วเนี่ย
ครับ
ผมธุรกิจเยอะแยะมากมายครับผม
ตอนนี้ล่าสุดทำอะไรฮะ
เขาขายตรงครับ
ยัง
เห็นพี่ภูมิทำธุรกิจเกี่ยวกับ บำรุงสุขภาพครับ
ใช่ครับผม
ผมก็เลยเปิดร้านทำร้ายสุขภาพซะเลย
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าร้านอาหารนี่เปิดอยู่แถวไหนอะไรยังไงฮะ
ครับผม เปิดอยู่ที่เจเจกรีนครับใกล้ๆสวนจตุจักรครับก็เป็นร้านชื่อร้าน Stair by Me ครับมี2ชั้นให้นั่ง
Stand by me
Stair by Me Stair แปลว่าบันไดครับแต่ผมพลิกมาจากคำว่า
อ๋อ Stair
stand อีกทีเพราะว่าน่าจะเป็นของคนอื่นเขา
อ๋อ
ครับผม
ครับ
ดีครับดี
เดี๋ยวไปซ้ำเดี๋ยวไปซ้ำ
ใช่ครับ
ขายอาหารแนวไหนครับ
ครับก็อาหารดินเนอร์ครับหลายอย่างครับมีหลายรูปแบบให้เลือกครับ
อ๋อ เปิดผู้ช่วงเวลาไหนบ้างครับนนท์ครับ
ตั้งแต่5 โมงเย็นครับถึงเที่ยงคืน
แล้วเราตัวเราเป็นเจ้าของเนี้ยเรา
ครึ่งเลยครับ ครับ
จำเป็นไหมที่จะต้องเข้าไปทุกวันอะไรเงี้ย
จุกครับเข้าไปทุกวันจุกครับผมตอนนี้ผมเรียนรู้มาแล้วครับ
วัน ศุกร์เนาะ
ว่าคือจุกตรงที่ว่าเวลาเราเจอใครอย่างเงี้ยครับก็จะแบบเราต้องดูแล
จุก ขอส่วนลดอ๋อ
แล้วไอการที่มัน
อ๋อ นั่งกับพี่หน่อยนั่งกับพี่หน่อย
แล้วไอการที่เรารู้จักพอรู้จักเยอะคนชน
อ๋อ
วันหนึ่งชน10 แก้วผมสุขภาพไปครับผม
ไปก่อนเลย
แย่ครับก็เลยต้องแบบว่าประคองประคองเวลามีงานอะไรเท่านั้นเองเพราะที่ร้านก็จะเป็นแบบหลายอย่างครับมีบางทีเป็นอีเวนต์อะไรมาด้วยอย่างเงี้ย
เอาแล้วอย่างนี้สมมติว่าแฟนๆดูแล้วไปเนี่ยอยากจะ
ครับ
อยากไปเจอพี่โน้ต
เจอเรา จะมีวันไหนที่เราเข้าชัวร์ๆอ๋อวันศุกร์
ส่วนใหญ่วันศุกร์ครับวันศุกร์ผมเนี่ยวันศุกร์อะไรศุกร์เสาร์แน่แน่ก็เจอครับถ้าไม่เจอโทรตามครับเดี๋ยวขี่จักรยานมาหาครับผม
แน่นอนเลยเจอพี่โน้ตได้ โอ
อ๋ออยู่ใก้ล้ๆ
ครับผม
โน้ตเรามาดูของขวัญดีกว่านะครับมีรางวัลอะไรบ้างที่โน้ตชอบนะครับเชิญครับ
ครับผม
ลองดูซิว่ามีอะไรที่จะไปเพิ่มเติมที่บ้านหรือว่าที่ร้านอาหารของเราได้
ร้านอาหารตอนนี้มีตู้เย็นหรือยังครับ
ครับ
มีตู้เย็นครับร้านอาหาร
มีซิ
เตาบาร์บีคิวไหมครับ
ตู้โอ้โห
หรือจะเอาไปทำความสะอาดร้าน
ครับผม
เออ
หม้อหุงข้าวมียังครับ
ไม่เขาต้องมีอยู่แล้วแต่
โอ้โห
กาน้ำ
มีครับมีนะ
สิ่งที่ร้านของน้องโน้ตไม่มีคืออันนี้
ครับ
เวลาที่ไม่มีลูกค้าเราจะนอนรอ
อันนี้ก็ดี
คือว่าไม่เมื่อยอย่างนี้ นอนซะ
<laughs> ได้
และถ้าอยากนอนให้สบายก็ชุดเอาชุดเครื่องนอนของซาตินไปด้วย
ครับผม
ในวันที่ไม่มีลูกค้าเข้าเลยเราจะไม่เหงา
ครับ
ครับผมเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวพี่จะดูเป็น
ครับโอ้โห
selection ให้
ครับผมเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยเลยนะฮะ
ใช่ครับ แล้วถ้าอยากจะให้เย็นสบาย
ครับ
นี่เราตั้งให้น้องกันเลยดีไหมนี่เป็นเซตนี้เลยเซตโน้ตทวัฒ
ครับเด
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะครับ
พรีเมียม
เหงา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 เอากีตาร์เล่นเพลงพงศิษฐ์คัมภีร์ไปด้วย
โอ้โห
นี่ชุดนี้เลย
พัดลมดีผมว่าจะหนาวหนักกันเลยทีเนี้ย
ใช่
ครับ
นะครับผม
อันนี้
คือใน
แค่ไล่ยุงเฉยๆไม่รู้จะไปหรือเปล่าเลยนะครับผมครับผม
ถ้าเลือกเซตนี้ไปแล้วได้กลับบ้านหมด
ครับ ครับ
นะ
มูลค่า
รวมมูลค่าเท่าไหร่ครับ
800 บาท
สุดยอดมากเลย
ครับผมชวนผมไปคลองถมดีกว่าครับพี่
ครับ
ครับผม
น่าจะโอเค
เอามาเล่นเกม
ขอเชิญครับ
ครับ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 
กันดีกว่า
แล้ว ทุกแขกรับเชิญคุณน่าจัดเซตให้พิเศษเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเขา
ก็เหมือนนะก็เข้ากับไลฟ์สไตล์เขาดูลุคเขาแบบสบายชิ
ครับ
ใช่
ลๆเก้าอี้
ครับ
เอาละครับน้องครับเชิญตรงจุด
ผ้าใบ
random ตรงนี้ครับ
ครับ
กีตาร์สักตัว
มีการเตรียมฟิตร่างกายมาไงสำหรับรายการเราบ้างไหมครับ
ไม่มีเลยครับเรามาวัดกันอย่างเดียวครับเพราะว่า
อ๋อ
รายการนี้ก็ต้องมาพิชิตให้ได้จะได้รู้กันไป
เรามีให้ทุกอย่างยกเว้นเวลาพักนะครับรายการเรา
มันเป็นเกมง่ายๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ใช้พละกำลังค่อนข้างเนี่ยสูง
ครับผมในเทปมันมีก่อนหน้าผมเห็นผมเจอพี่สมจิตนะเมื่อกี้
ครับ
โอ้เป็นไงครับ
แจ็คพอตแตกแจ็คพอตแตก
แจ็คพอตแตก
ใช่
คนนั้นบ้าพลังจริง
ครับผม
ยอมให้เขา
ก็ ครับก็
แต่น
ถามเทคนิคเข้ามาบ้างแล้วว่าไงฮะ
ี่ได้อยู่สรีระนี่ผมว่า no problem
โอ้เกมที่พี่ผมสืบมาแต่ละเกมไม่ได้มีใช้สรีระเยอะเลย
รอดูรอดูรอดู คุณผู้ชมลองวัดกันนะครับกับคุณนพวัฒน์ของเราเกมแรกจะได้อะไรลุ้นที่ The Random
ลุยเลย เรามาดูกันดีกว่าครับเกมแรกจะเป็นเกมที่ใช้ทักษะทางสมองหรือว่า
ครับ
กำลัง สมาธิมาแล้วครับเกมตักทรายครับ
ตักทรายครับ
เกมตักทราย เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องตักทรายใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ให้ครบ 100 กิโลกรัม ถ้าทำสำเร็จภายใน 60 วินาทีถือว่าผ่านครับ
โน้ตเคยมีแบบประสบการณ์ช่วยใครเขาแบบอยู่ในไซต์ก่อสร้างหรืออย่างงี้บ้างไหมครับ
ครับ
คุณจะบอกว่าน้องโน้ตหน้าเหมือนกรรมกรเหรอฮะ
ใจเย็นครับ
ใครจะมีประสบการณ์วะ
ก็ตอนเด็กๆ
มีครับ
นี่เหรอ
ไง
มันตอนนั้นทำค่ายอาสาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อจิตอาสา
ก็เลยแบบใช่ตอนสมัยมหาลัยนู่นนี่อะไรเงี้ยครับก็จะ
หนักใจไหมครับ
ตอนนั้นทำบ้านดินนะไม่เกี่ยวกับทรายเลยอะ
อ๋อเหรอ
ทำไมไปเกี่ยวอะไรกับตักทรายเรา
ก็
เฮ้ย
ส่วนผสมอะไรเงี้ย น่าจะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ทราย100 กิโล ใน60 วินาที
ง่ายๆง่ายๆ
จริงเหรอครับพี่
ทุกคนทำได้หมดมีตกรอบแค่คนเดียว
ใครครับ
โบธนาครับผม
โมทนากร
อย่าไปพูดเลยเดี๋ยวเขาดูไม่ดี
แต่ผมชอบนะมันทำให้
โบธนากรเป็นคนเดียวที่ทำไม่ได้ครับคุณผู้ชม
ผมมีความสุขมากในวันที่โบมาตักทราย
ทำไมครับ
ร้องไห้ไปตักไป ผมมีความสุขมาก
นึกออกไหมคนที่มาแล้วเต็มไปด้วยความฝันว่าเดี๋ยวจะต้องเอาเงินแสนกลับบ้านยิ่งใหญ่คุยดีแล้วเกมแรกที่ได้
ครับ ครับ
ก็คือเกมนี้
แล้วก็ตกรอบครับคุณผู้ชม
แล้วแสดงว่า
ก็กลับบ้านเลย
ก็ กลับบ้านก็กลับกันมีคนแล้วคนหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับก็น่าจะโอเคอยู่ครับ
โน้ตไม่ต้องกลัวนี่พี่เชื่อมั่นในตัวโน้ต
ปกติมีเล่นฟิตเนสไหม
ไม่ได้เล่นครับไม่ได้อยู่
ไม่เล่นมันนานเท่าไหร่แล้ว
นานเป็นปีแล้วครับส่วนจะอยู่กิจกรรมกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีออกกำลังกายประมาณประเภทไหนครับไอ้กลางแจ้งเนี่ย
มีครับ เล่น longboard อะไรอย่างเงี้ยผมจะชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราชอบกิจกรรม outdoor เหมือนกับคุณน่ะ
extreme อะไรอย่างเงี้ยจะชอบ
จะสตาร์ทเลยแล้วกันครับผม
เดี๋ยวสตาร์ทดีกว่าครับพี่
ดีครับ
เกมแรกของน็อตวัฒน์จะรอดหรือเปล่านี่คือ The 60 Second Game
60 วิ
จ้ะ
พิชิตแสน
โอเค
3, 2, 1, go!
ใช่ครับเลย โอ้โหแรงดี โอ้โห
สบายสบาย
แน่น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 
โย
17 โล20
สบาย
กว่าโลแล้วโอ้โหแป๊บเดียวเอง
ก็ไม่แป๊บนะ
โอ้โหแป๊บเดียวเองนะครับทรายหกหมดแล้วนะทรายหกหมดแล นะ
ยังไม่ครึ่งทางเลยโน้ต
ตอนนี้เวลาผ่านไป30 วินาที
ครึ่งทางอย่าให้หกเยอะอย่าให้หกเยอะ
โอ้โห ครับผม
หกเยอะได้ไม่เป็นไร เอาให้ครบ100 โลก็พอ ตอนนี้
ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
ประวัติศาสตร์ของโบธนากร จะกลับมาหรือเปล่า ทำไปได้80 กิโลแล้ว
เหลือ 20 วินาที
เวลาเหลืออยู่17 วินาที
พัว อีก2พัวได้แล้ว
เหลือเวลาอีก12 วินาที
เอาพัวใหญ่ๆอีกอันนึงเอาชัวร์ๆ
การกรีดร้องออกมาในลำคอแล้ว
ไปเลยเข้าเลย
ครบแล้ว
เร็วหยิบอะไรก็ได้ออกมาเลยออกมาเลย
เร็ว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 
รีบออกมาเลย ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว
โอ้โห
โอ้ยเกือบกลับบ้านแล้วแม่ล่ะคุณโน้ตซึ่งเกมนี้ปัญหาดูจะเป็นการตักแล้วโยนเลยทำให้กว่าจะครบ100 กิโลเนี่ยเหลือเวลาแค่7 วินาทีเท่านั้นแต่สุดท้ายก็สามารถเอากล่องไอเทมออกมาจนได้ครับ
เรามาดูกันครับว่าไอเทมของ น้องโน้ตคือฟึบ เงินสด500 บาทเหมือนกันครับ
ขึ้นเก็บตังค์ขึ้นทางด่วน
เบาๆเบาถือว่าเป็น
รางวัลแรกรางวัลแรก
ค่าน้ำมันมาร่วมรายการของเรา
ครับผม
ยังเหลือตั้ง9 ด่าน
ครับ
คุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้ ตอบว่า
ถ้ารอบหน้าไม่มีตักปูนไปต่อได้ครับ
โอเค
แค่เกมแรกคุณโน้ตก็เจอเกมรับน้องซะแล้วแต่ก็ยังสามารถผ่านไปได้พร้อมกับรับเงินรางวัลสะสม500 บาทไปได้ครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
นิดนึงครับ
งั้นไม่ต้องพักลุยเลยดีกว่า
อย่าชวนคุยอย่าชวนคุย
คุณผู้ชมลุ้นกันเลย The Random
ลุยครับ แล้วมาต่อกันด้วยเกมที่2นะครับ เกมแรกก็เหนื่อยลากเลือดกันแล้วก็เลยอยากจะอธิษฐานให้ได้เกมง่ายๆอย่าง สูบโป่งแตกเนี่ยครับ อยากให้ได้เกมสูบลูกโป่งเหลือเกิน แล้วผลออกมาได้แก่เกม ย้ายกระสอบทรายครับ
ยังไม่
เกมย้ายกระสอบทรายเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องขนย้ายกระสอบทรายข้ามสะพานให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา60 วินาทีนะครับ
สำหรับเกมนี้นะครับคือเกมย้ายกระสอบคุณจะต้องแบกกระสอบที่มีน้ำหนัก20 โลอุ้มไป แล้วก็ไปวางไว้ที่แผ่นโฟมนั้น
ครับ
เรื่องของเรื่องคือคุณไม่น่าบอกเลยว่าคุณไม่ออกกำลังกาย
ครับ
พูดปั๊บทีมงานเลยจัดทีมเขาเรียกว่าอะไรจัดเกมแบบเหนื่อยๆหนักๆให้คุณตลอดเลยอ่ะ
มันเป็นทริคจริงแล้วปอดผมอาจจะมี
อ๋อ
3-4 ปอดก็ได้
อ๋อครับ
ผมจะแข็งแรงเป็นปกติได้แต่เป็นทริคที่ทำให้รู้ก่อนว่าเราไม่เหนื่อยง่าย
คุณน้อยครับ
ครับ
ขอให้คุณโชคดีจุดสตาร์ทครับ คุณผู้ชมครับเกมต่อไปของเราช่วยลุ้นกันด้วยนะครับสำหรับคุณโน้ตวัฒน์กับ The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสนครับ
3, 2, 1.
มา
โอ้ยโย
ผมว่ามันจะ เหนื่อยตรงที่
ห้ากระสอบ
วิ่งเนี่ยนะครับ สบาย5 กระสอบอ่ะ ผ่านไปแล้ว20 วินาที
อุ้ยชอบ
โอ้โหตอนนี้เริ่มมีทริค
2-0เลยครับ
เดี๋ยวดู
รอบหน้าจะไม่ไหว
เวลาผ่านไปแล้วเหลืออยู่25 วินาที
สุดท้ายแล้วโน้ต
ตอนนี้เดินตัวเบี้ยวแล้วนะครับ
รอ
โอ้โห
อะไรกันครับเนี่ยเกม 2 ยังเจอทรายอีก ซึ่งเกมนี้ดูจะเหนื่อยกว่าเกมแรกก็ตรงที่ต้องถือถุงทรายวิ่งนะสิครับ แต่คุณโน้ตก็สามารถผ่านไปได้อย่างไม่มีปัญหา พร้อมกับหยิบหม้อทอดไฟฟ้าออกมาครับ
คุณได้เต้า ของม็อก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  ของม็อกครับผมของม็อก
ครับผม
ครับผม
มกอะไรล่ะอันนี้คือ หม้อทอดไฟฟ้า
เอาละตอนแรกนึกว่าเตารีด
ไม่ใช่ว่า คุณรู้ไหมว่าเหตุผลที่น้องโน้ตเนี่ยไม่หยิบพวกตู้เย็นหรือทีวีมาเพราะอะไร
ทำไมครับ
แขนไม่มีแรงแล้ว
หมดแรงแล้วใช่ไหมครับ
พี่ก็พูดไป
ครับผม
เดินเข้าไปเลือกของท่านี้แล้ว
เมื่อกี้เดินไปอย่างงี้เดินไปอย่างงี้
อะไรเล็กๆ
เอา
คือ
อะไรเล็กๆ
มาทำไมของไอ้ที่ทอดของ
อยากได้ของใหญ่ๆมาก แต่ ล็อกแน่นมากใช่
แลดูว่าจะยกไม่ไหวไง
ครับ
อันนี้จะเอาไปใช้ทำที่ร้านอาหารหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะไปทดลองอยากได้ดูว่ามันทอดแล้วมันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีเมนูทอดอะไรแบบที่ฮิตฮิตเป็นเมนูยอดนิยมของที่ร้านเราบ้าง
ก็
Stay with me ใช่ไหม
แต่ไปมี
อะไรแซนด์วิชมีอะไรโอ้ย
เดี๋ยวแม่
ก็มีพวกชีสซี่ไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะน่าจะลองดูน่าจะโอเค
อ๋อ
เอาไปลองดูไปลองใช้ดู
แต่ผมว่าคงใช้ไม่ได้แล้วล่ะฮะ
ทำไมครับ
คุณภูมิก็ทำหล่นพื้นไปแล้ว
ครับผมใช้ได้อยู่
ใบพัดด้านในคงพังไปแล้ว2 ใบมา
คุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้ครับ
ถ้าทางหน้าไม่ใช่ทรายไปต่ออยู่แล้ว
ยังไงเกมหน้าก็ขอให้แลนดอนได้เกมง่ายๆนะครับคุณโน้ตซึ่งรอบนี้ก็รับหม้อทอดไฟฟ้าไปของรางวัลสะสมไปได้ เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าลุ้นคุณโน้ตกันต่อใน The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน
ไหวอยู่ไหมเหนื่อยไหม
สบายครับ
สบายมากนะ
โอ้พี่เพชรผมสบายอยู่แล้วครับ
อ๋อครับผม
ลุยไม่ใช่พี่เพชรอยู่นี่
ตาลาย
เอ้าสบายกันลุยต่อเกมที่3ครับจุด The Random
ไป สงสัยเกมต่อไปน่าจะเป็นเกี่ยวกับทรายอีก
เชื่อว่าได้เป็นอย่างนั้น
ไม่ทรายก็สูบลมนั่นแหละ และผลออกมาได้แก่เกม ลมปราณพิฆาตครับ
เกมลมปราณพิฆาตเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องเป่าลูกสนุกให้ลงหลุมตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีนะครับ
ธรรมดาเป็นคนเล่นสนุกไหมครับ
เคยลองแต่ไม่ work เลยครับสำหรับชีวิตสะพานมือผมแย่มากครับ
อ๋อแล้ว จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับสนุกหรอกแค่ รูปแบบมันอยู่บนโต๊ะสนุก
ครับ เคยครับผม
ครับ
แต่ถ้าหนักน้ำหนักเยอะอย่างนี้ก็ไม่เคย
ลองได้นะลองได้ลองได้ ไม่ใช่เป่ากบครับ
ทำเป็นเป่าหนังกระติกตอนอยู่มัธยมไม่ได้ นั่นแหละเป่าให้ลงหลุมแค่นั้นแหละนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญที่จุดสตาร์ทเลยครับ
ไหวนะแล้วนะ เราจะไม่ให้ผู้แข่งขันของเราได้เวลาพักครับคุณผู้ชมครับ นู่นครับตรงสตาร์ทตรงนู้นครับตรงครับคุณผู้ชมครับสนุกกันต่อ The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสน
3, 2, 1, go!
แล้วเร็ว โอ้ไวไวไว ไม่ยาก เรียบร้อย
ลากเลยลากเลย
เอาแล้วครับ ระวังเนินนะครับ มาแล้ว เรียบร้อย
แหมเห็นแล้วสงสารคุณโน้ตจริงๆเลยครับเพราะต้องเป่าลูกสนุกที่หนักถึง4ลูกด้วยกันแต่ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีเลยทีเดียวเลยทำให้มีเวลาเข้าไปลากเครื่องซักผ้าออกมาจนได้ละครับ
ต่อเลยดีกว่าไหมครับน็อต
เป็นสิ่งของใช้ในบ้านหมดเลย
ครับ
บางคนตั้งคำถามว่าเพิ่งซื้อคอนโดมาเลยครับ เอาทั้งที่ทอดอาหาร เครื่องซักผ้ามาทำอะไรที่บ้านยังไม่มีเหรอเครื่องซักผ้า
ปัจจัยสี่อยู่นี้น่าจะครบครับผม
ครับผมปัจจัยสี่ครบเลยทีเดียว
ครับ
นะอันนี้จะไว้ที่ร้านหรือที่บ้านครับ
น่าจะเป็นเอาไปฝากแม่ดีกว่าฮะ
อ๋อแม่นะครับ
นี่
ครับเราขี้เกียจซักผ้าเองอยู่แล้ว
ผมเป็นลูกที่น่ารัก ครับสะสมมาตอนนี้ก็พอสมควรแล้วนะจ้ามีอะไรบ้างครับ
ถูกต้องแล้วนะครับมีเครื่องซักผ้าขนาด7กิโลนะครับหม้อทอดไฟฟ้าแล้วก็เงินสด500 บาทครับ มา
บอกเบาๆ
เชิญกลางเวทีเลยดีกว่า
ยังไม่มีอะไรเป็นของคุณสักชิ้นเลย ชีวิตคุณมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกับเขาบ้างไหมครับเนี่ยโน้ต
ไม่ค่อยครับผม
มันจะเป็นของคุณได้เมื่อคุณบอกว่าพอแค่นี้
ครับ
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
ก็ เล่นมากี่เกมแล้วนะ
ตอนนี้เหรอ
ผ่านไปสาม
3แล้ว3
เอ้า คำถามตามพิธีรายการของเราคุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้ครับ บอกแล้วว่ามีให้ทุกอย่างยกเว้นเวลาพัก ตอบว่า
โห
ปากซีดแล้วเนี่ยปากแห้งด้วย
เกมง่ายๆเกมง่ายๆเอาไปเยอะๆเนาะเอาไปเยอะ
เอาลิปมันไหมน็อตลิปมันไหมปากแห้ง
เอาต่อมา
ไป
มาวันนี้เวลาหมดลงซะแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้ามาลุ้นกันต่อว่าคุณโน้ตซึ่งดูอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆ จะผ่านไปได้อีกกี่เกม และหยิบแจ็คพอต100,000กลับไปได้ด้วยหรือไม่ ห้ามพลาดนะครับ
เสียเวลาทำไมลุยกันต่อครับ
กินน้ำไม่ได้ครับพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พักก่อนพักก่อน
ไม่ได้ครับไม่ได้ ลุ้นกันที่จุดดาราดม
ไป ลุยจ้า
โอ้โห
What happened?
ผมชอบมากเลยนะเห็นแล้วคิดถึงน้องโบธนากร